สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับเราเดี๋ยวพาเที่ยวนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวมาเลเซียนะครับ แต่ว่ารถเราเนี่ยตอนนี้ service ครบจบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ service คือยางนะครับ ก็มียางอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่เป็นกระแสมาแรงมากในตอนนี้สำหรับพวกรถบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ ชื่อยางแบรนด์ว่า CST นะครับ เป็นแบรนด์ยางน้องใหม่จากประเทศไต้หวันที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปเนี้ยทริปไปมาเลเซียเนี่ยนะครับ ผมจะใช้ยางแบรนด์ยี่ห้อ CST นะครับ ทุกคนจะใส่ไอเทมของเราไปลุยมาเลเซียครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่ายางยี่ห้อนี้นะครับ มันดีจริงไหมที่กับเหมือนกับที่คนอื่นเขาพูดนะครับว่าเฮ้ยยางยี่ห้อนี้ดีนะ ด้วยราคาที่ประมาณสามพันกว่าบาทเนี่ยนะครับ ว่ามันดีจริงไหมนะครับ ก็ตัวผมเนี่ยปกติแล้วใส่ยางมาหลายแบรนด์หลายยี่ห้ออยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งแรกเนี่ยครับ ที่ผมจะลองใช้ยางแบรนด์จากไต้หวันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็จะมาทดลองใช้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ยางหน้านะครับทุกคนเป็นผ้าใบสี่ชั้นนะครับ ผมเป็นโครงสร้างผ้าใบสี่ชั้นทำให้โครงสร้างแข็งแรงมากนะครับสำหรับยางหน้านะครับ นี่ครับลาย เดี๋ยวเราจะไปลองเทสกันที่ประเทศมาเลเซียนะเพื่อนๆส่วนยางหลังนะทุกคนเป็นโครงสร้างเดียวกับพวกยางเรเดียนนะครับ เสริมด้วยความแข็งแกร่งสามชั้นนะครับทำให้ยางเนี่ยยึดเกาะถนนดีนะครับ ดูลายยางแบบสม่ำเสมอมากๆนะครับ นี่นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบการขับขี่นะครับ เจ้ายาง CST นะครับ ยางสัญชาติไต้หวันนะครับ ที่เพิ่งเข้าไทยได้ไม่นานนะครับ เราจะเริ่มขับขี่การขึ้นเขานะครับไต่ระดับความสูงไปเรื่อยครับ ผ่านโค้งซ้าย โค้งขวานะครับ ด้วยความเร็วจากช้าไปหามากไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูการเข้าโค้งนะครับ ตอนเข้าโค้งเนี่ยทุกคนไม่ต้องมองผมนะ ให้มองดูคันหน้าครับ ให้มองดูเจ้าเกมนะครับ เวลาเจ้าเกมโค้งเนี่ยให้ดูว่าเข้าลึกขนาดไหนนะครับ เนี่ยผมก็เริ่มใช้ความเร็วเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไปเรื่อยนะครับ ให้คุ้นชินกับตัวยางก่อนนะครับ ดูเจ้าเกมโค้งนะครับว่าเข้าลึกขนาดไหนนะครับ บางโค้งนะครับเพื่อนๆ ก็ยางเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเกาะใช้ได้เหมือนกันนะนะครับ ยังเกาะติดอยู่ในลายนะครับ ด้วยความเร็วประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก หกสิบ เป็น แปดสิบ นะครับ เราจะเริ่มจากการเข้าโค้งขวาก่อนนะครับ โค้งขวานะครับ ก็ยังคงยึดติดลายดีๆครับ เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ เข้าโค้งซ้ายนะครับ ก็คือหน้ายางเนี่ยนะครับ สัมผัสกับพื้นตัวถนนเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ การเข้าโค้งถือว่าติดลายพอสมควรนะเพื่อนๆ ไม่มีส่ายหรือสะบัดอะไรนะครับ ด้วยความเร็วในการเข้าโค้ง แปดสิบ ขึ้นเขาเนี่ยถือว่ายังเกาะถนนได้ดีนะครับ ยังยึดติดเกาะถนนได้พอสมควรเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับยาง CST ตัวนี้นะ
หลังจากขับมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่า ห้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นยางที่นุ่มนวลเหมือนกันนะครับ ยึดเกาะติดถนนดีนะครับ ด้วยหน้ายางเนี่ยที่มันกว้างสัมผัสถนนได้ดีนะครับ เพื่อนๆ ก็คือเข้าโค้งเนี่ย ไม่หลุดลายนะครับ สัมผัสการขับขี่ ฟีลลิ่งการขับขี่บนพื้นถนนเนี่ยนะครับ ด้วยตัวหน้ายางกว้างเนี่ยนะครับทำให้เหมือนกับระดับรถเนี่ยมีความสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ใช้ได้ครับสำหรับยางราคานี้นะครับ สามพันกว่าบาทครับ เจ้า CST ซี เอ็ม ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ฟีลลิ่งในการขับขี่ดีนุ่มนะครับ การเข้าโค้งเกาะแน่นหนึบเลยครับเพื่อนๆ
นี่ครับ โค้งเริ่มกว้างขึ้นนะครับ เริ่มใช้ความเร็วในการโค้งได้มากขึ้นนะครับ นี่ยางก็ยังเกาะอยู่นะทุกคน เมื่อกี้เข้าโค้งด้วยความเร็วที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวมันจะมีทางลงที่ยาวกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ความเร็วไปขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับเพื่อนๆ ก็จะมาลองดูว่าการยึดเกาะติดของยาง ซี เอ็ม ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด ของ CST เนี่ยนะครับ ใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็อีกสักพักนึงครับ เดี๋ยวเราจะเจอกับเส้นทางที่เป็นทางลงยาวๆ แล้วก็ถนนสี่เลนนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าโค้งแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ พื้นยางมะตอยหรือว่าพื้นที่เป็นขรุขระหน่อยนะครับ เป็นทางปูนแบบนี้นะครับ เราก็ยังสามารถเข้าโค้งให้มันเกาะได้อยู่นะทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองอีกทีนะครับ ตรงนู้นเลย ตรงทางลงที่มันยาวๆถนนสี่เลนนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ทางลงเขาที่มีความลาดชันแล้วก็ถนนสี่เลนครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มใช้ความเร็วนะครับ ด้วยที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ในการเข้าโค้งนะครับ ดูครับ ความเร็วตอนนี้ก็เริ่มไปที่ ร้อย ร้อยยี่สิบ ครับ ยังคงมีความนิ่งอยู่นะครับ ในการซ้อนสองของเราเนี่ยนะครับ ก็ยังคงเข้าโค้งได้ดีอยู่ ยังคงยึดเกาะติดถนนไม่มีหลุดลายนะครับ ดูครับความเร็วที่เราใช้ในการเข้าโค้งนะครับ บางคนบอกว่าโอ้รถอย่างนี้ใครก็ขับได้นะครับ แต่ผมซ้อนสองนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ความเร็วที่มากกว่านี้ครับ เมื่อสักครู่เราใช้ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปที่ หนึ่งร้อย
ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับ ในการเข้าโค้งเทโค้งนะครับ ดีครับให้รู้ไปเลยว่ายาง ซี ที ซี เอ็ม ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยยังคงเกาะกับพื้นผิวถนนได้ดีไหมด้วยความเร็วรถขนาดนี้นะครับ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ทุกคนดูที่หน้าไมล์รถผมก็ได้นะครับ ด้วยความเร็วที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยยังคงเข้าโค้งยังคงเกาะดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมซ้อนสองกับแม่บ้านนะเพื่อนๆไม่ได้ขับคนเดียวนะหลายๆคนคิดว่าโอ้ยคนเดียวก็เทโค้งได้แบบนี้นะครับ แต่ไม่นะครับ ผมซ้อนสองกับแม่บ้านสองคนนะครับ หลังจากขับทดสอบไม่ได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่า feeling ในการขับขี่ของเจ้ายาง CST นะครับ รุ่น ซี เอ็ม ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยนะครับ กับเกรดยางยี่ห้อแบรนด์อื่นๆนะครับ ที่ในราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่แพ้ยางยี่ห้ออื่นเลยนะครับ เผลอๆนะครับอาจจะดีกว่ายางบางยี่ห้อเนี่ยนะทุกคน ซึ่งในการขับขี่ของเราเนี่ยก็ทดสอบหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังทางที่มันขรุขระนะครับ ในพื้นผิวถนนที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดยางทางลงเขาขึ้นเขานะครับ ด้วยความเร็วครับ ตั้งแต่ สี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ที่ผมทดสอบมาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กับยางเกรดนี้นะครับ ที่ราคาจับต้องได้นะครับทุกคนทุกคน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้ยางนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าลองเปิดใจมาใช้ยางแบรนด์ CST ดูนะครับว่า feeling การขับขี่จะดีแบบนี้ไหมนะครับ ลองดูนะ
ก็ หลังจากที่เราได้ไปทดลองขับขี่มาแล้วครับที่ประเทศมาเลเซียนะครับ คลิปนี้ใช้เวลาทั้งหมด สิบเอ็ด วันนะครับ เพื่อนๆทุกคนก็คือหมดไปประมาณ สี่พัน กิโลนะ หย่อนไป สิบสาม กิโลครบ สี่พัน กิโลตีแล้ว สี่พัน กิโลนะครับ ซึ่งได้ใช้ยางตัวนี้นะครับ เจ้า CST ครับ ยางที่ผมใช้เนี่ยเป็นยางรุ่น ซี เอ็ม ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็ถือว่า ขับขี่ดี feeling ในการขับขี่ดี ยึดเกาะถนนดีนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอฝน ยังไม่เจอทางที่เป็นน้ำนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าแบรนด์นี้นะครับ ระหว่างทางที่เราเจอน้ำเนี่ยจะรีดน้ำได้ดีไหม ยางยังคงยึดเกาะสภาพได้ดีไหมเวลาเจอฝนนะครับ ถ้าหากว่าเจอฝนเจอน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกครั้งนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วการขับขี่บนทางเรียบนะครับทางดำนะ ทางลาดยางทางปูนที่มันขรุขระมีรอยแตกอันเนี้ยอย่างเพื่อนๆที่ดูในคลิปนะครับ ก็คือ ยางสามารถยึดเกาะได้ดีมากครับ เปรียบเทียบยางราคานี้นะครับ สามพันกว่าบาทนะครับ สู้กับแบรนด์อื่นได้อย่างสบายนะเพื่อนๆด้วยเนื้อยางครับที่หนามากนะครับ แล้วก็นุ่มทำให้ยึดเกาะถนนดีนะครับ กับราคาผมซื้อมา เอ่อ สามพัน สามพันห้าหรือสามพันหกนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าราคานี้เยี่ยมนะครับสำหรับยาง CST รุ่นที่ผมใช้คือ ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ใช้ได้เลยครับเฉียบครับทุกคน